สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ในช่วงของการพูดคุยกับทางกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะถึงเรื่องของการประสานความร่วมมือด้านสิทธิมนุษยชนกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะนะคะเราจะไปคุยกันกับคุณสุวัฒน์ เทพอารักษ์นะคะท่านเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะแล้วก็ได้ลงพื้นที่ไป ทำ MOU หรือว่าข้อตกลงนะคะแล้วก็เยี่ยมเยียนในพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะคุณสุวัฒน์คะ
สวัสดีครับคุณอ้อมครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะทราบว่าวันนี้ได้ไปลงพื้นที่ เมื่อวานใช่ไหมคะที่ได้ไปลงพื้นที่คือวันพฤหัสที่ไปลงพื้นที่ถูกต้องไหมคะ
ครับ
ค่ะวันพฤหัสไปลงพื้นที่ที่ราชภัฏภูเก็ตเพื่อที่จะไปทำเรื่องของข้อตกลง MOU เกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือด้านสิทธิมนุษยชนอยากให้คุณสุวัฒน์ช่วยเล่านิดนึงค่ะว่าที่มาที่ไปของการไปทำข้อตกลงกับทางราชภัฏภูเก็ตนั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ครับคือที่ผ่านมาเนี่ยทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยได้มีการประสานความร่วมมือโดยการ ลงนามบันทึกข้อตกลงเนี่ย ทางด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยร่วมกับสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศเนี่ย57
ค่ะ อืม
แห่ง นะครับซึ่งถ้าแบ่งก็เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ17
อ๋อค่ะ
แห่งภาคใต้9แห่งภาคเหนือ14แห่งภาคกลาง10แห่งแล้วก็กรุงเทพมหานคร7แห่ง
อืม
ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราเห็นว่าสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นสถาบันสำคัญที่เป็นผู้ให้ความรู้แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆสู่
อืม
นักเรียนนิสิตนักศึกษาซึ่งเป็นเยาวชนของชาตินะครับ เราก็เน้นว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนเนี่ยเราก็จะสร้างสังคมแห่งการเคารพสิทธิและยกระดับมาตรฐานการศึกษาของไทยสู่สากลมากขึ้น
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
ความเป็นมาของการลงนาม MOU เนี่ยเราก็ดำเนินการเรื่อยมาเพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้ไปพบกับ ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเพื่อไปแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ความคิดเห็นข้อเสนอแนะว่าสิ่งที่เราได้ดำเนินการร่วมกันเนี่ยมีอะไรอีกไหมที่จะเสริมเติมแต่งให้มันดียิ่งขึ้นผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า
อืม
ในด้านการ ความร่วมมือเนี่ยมันมีตั้งหลายด้านนะฮะ
ค่ะ
อย่างด้านที่หนึ่งก็เรื่องการเสริมสร้างความรู้อันนี้คือการให้ความรู้เนี่ยเราต้องการให้มหาวิทยาลัยเนี่ยให้ความรู้ด้านสิทธิมนุษยชนกับ
อืม ค่ะ
นิสิตนักศึกษาเนี่ยให้เป็นระบบแล้วก็กว้างขวางมากยิ่งขึ้น มีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ
อืม
ถ้าด้านการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราก็เน้นว่าให้มหาลัยเนี่ยเป็นตัวแทนของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่จะรับเรื่องร้องเรียนต่างๆนะฮะรวมทั้งเราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
การจัดตั้งคลินิกกฎหมายนะครับ
อื
คือการให้ความรู้ให้กฎหมายเนี่ยกับประชาชนในพื้นที่ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน
ม ค่ะ
นะครับเรื่องที่3ที่สำคัญมากวันนี้ที่เราคุยกันเราเน้นเลยก็คือเรื่องของการวิจัย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยที่กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆที่เราลงนามบันทึกความตกลงหรือ MOU ร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
เขาจะคล้ายๆเป็นสถาบันที่เขารับรู้ปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใช่ไหมครับอย่างชัดเจนเนี่ยเราอยากให้มีการศึกษาวิจัย
อืมค่ะ
แล้วก็สรุปหาข้อเสนอแนะเพื่อกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยจะได้นำข้อเสนอแนะเหล่านั้นน่ะไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับ
อืมค่ะ ก็เป็น3ข้อหลักๆใหญ่ๆที่ ได้มีการทำบันทึกข้อตกลงกันนะคะกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ
ครับ ครับ
เห็นว่ายังมีส่วนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพบุคลากรแล้วก็เรื่องของการส่งเสริมใช่ไหมคะฝึกงานของนักศึกษาด้วยนะคะแล้วก็มี
อ๋อใช่ครับเพราะเราก็เน้นว่าในเรื่องของบุคลากรเนี่ยเราอยากจะให้ความรู้เนี่ยแล้วก็สนับสนุนทั้งอาจารย์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์นิสิตนักศึกษาเจ้าหน้าที่เนี่ยให้
อืม
ได้รับรู้หลักการเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ค่ะ
ผ่านประสบการณ์จริงๆนะฮะ
อ๋อ
ในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะฮะและสามารถนำประยุกต์ใช้ในขณะเดียวกันเราก็เปิดรับให้นักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสมาฝึกงานที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่กรุงเทพก็ได้
ค่ะ โอ
นะครับหรือพัฒนาร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆเหล่านี้เพราะเราจะให้
้ ค่ะ
ความรู้ในเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยกระจายออกไปสู่ เยาวชนคือนิสิตนักศึกษาให้มากที่สุดนะครับ
อืมค่ะให้เกิดการปฏิบัติจริงรู้จริงเลยนะคะแล้วก็ยังมีการสร้างพื้นที่ของความร่วมมือในด้านสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะในพื้นที่ของภาคใต้ ผลจากการที่เราพูดคุยหารือติดตามกันเนี่ยค่ะ ในส่วนของผลการประชุมการพูดคุยกันเนี่ยนะคะที่ได้มาเป็น MOU ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ในแง่ของการดำเนินการต่อไปนับจากนี้ ทำอย่างไรกันบ้างคะ
อ๋อเราก็จะมี ผู้แทนของ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเนี่ยคือผมอยากจะเรียนคุณอ้อมว่า
ค่ะ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยเราตั้งศูนย์ศึกษาและประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยในภูมิภาคต่างๆเนี่ย7ภูมิภาค
อ๋อค่ะ
ทั่วประเทศ อย่างผมเนี่ยผมเป็นประธานของคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ ศึกษาและประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนภาคใต้ซึ่งรับผิดชอบ 7จังหวัด
อ๋อค่ะ อื
นะฮะ
ม
ใน7จังหวัดที่เราก็รับผิดชอบที่จะทำงานร่วมกันแล้วก็บอกว่าเพราะฉะนั้นภูเก็ตก็เป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่7จังหวัดที่ผมรับผิดชอบ
อืมค่ะ
นะฮะเราก็เลยตกลงกันว่าจะให้ทางภูเก็ตเนี่ย รับผิดชอบพื้นที่ในบริเวณใกล้เคียงคล้ายๆกับว่าอย่างสุราษฎร์เนี่ยเรามีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นครศรีธรรมราชเรามีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชดูแลแต่ภูเก็ตเนี่ยเราให้ดูแลทั้ง
นครศรีธรรมราชค่ะ
ภูเก็ตพังงากระบี่ อย่างเงี้ยเพื่อที่จะกระจายพื้นที่แล้วก็ให้สามารถสร้างเครือข่ายตรงเนี้ยมันลงไปสู่พี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะก็เหมือนกับแบ่งโหนดแบ่งโซนการดูแลซึ่งกันและกันนะคะที่จะทางคณะกรรมการสิทธิ์จะได้กระจายเรื่องของ
ครับ
การประสานงานไปได้อย่างทั่วถึงนะคะแล้วตัวกิจกรรมล่ะคะตัวกิจกรรมที่จะเกิดการทำ ต่อไปนับจากนี้ที่ทางมหาวิทยาลัยที่จะร่วมกับทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่จะทำที่จะจัดขึ้นมีการวางแผนหรือพูดคุยหารือกันไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับเราก็จะเน้นใน3เรื่องอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
ค่ะ
เราเน้นเรื่องการเสริมสร้างความรู้
ค่ะ
ด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราคุยกันว่าเราจะ ปรับปรุงห้องสมุดของมหาลัยราชภัฏภูเก็ตเนี่ยให้มีมุมหนึ่งเป็นมุมที่รวบรวมเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนเลย
อ๋อ
นะครับให้นักศึกษาที่สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้รวมทั้งมีเว็บไซต์ที่จะลิงก์จากมหาลัยราชภัฏภูเก็ตเนี่ยกับเว็บไซต์ของ
อืมค่ะ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้เลยอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่สามารถที่สื่อสารให้เด็กและเด็กสมัยนี้เขาก็ใช้โทรศัพท์มือถือในการค้นหาข้อมูลเราก็ต้องปรับตัวนี้ให้สามารถที่จะให้เยาวชนเนี่ยสามารถค้นหาข้อมูลเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับ
อืมค่ะ
ในเรื่องของการวิจัยเนี่ยผมเน้นเลยว่าเอ๊ะเราน่าจะศึกษาดูอย่างภูเก็ตที่ผมมาทั้งวันนี้
ค่ะ
คุณอ้อมปัญหาที่สำคัญคือ เรื่องธุรกิจ ท่องเที่ยวเนี่ย
อา
มันกระทบอย่างหนักเพราะเราทราบดีว่าภูเก็ตเนี่ยอยู่ได้ด้วยนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ ต่างชาติค่ะ
ผมไปพักที่โรงแรมเนี่ยใช่ไหมครับนะโรงแรมเนี่ยมี250ห้อง ผู้จัดการบอกว่ามีคนเข้าพักวันนี้คือ9ห้อง
โอ้
ซึ่งมันกระทบมากเลยนะฮะแล้วก็มันก็กระทบลงไปถึงพนักงานของโรงแรมเขาก็ต้อง
ค่ะ อืม
ให้ออกไปครึ่งนึง
อือฮึ
ส่วนอีกครึ่งนึงที่เหลือเนี่ยนะครับน้อมใช่ไหมก็ให้ทำงานแค่10วันผัดกันไปผัดกันอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
ซึ่งมันกระทบรุนแรงมากเราก็คิดว่าอย่างเงี้ยบทบาทของมหาลัยราชภัฏภูเก็ตเนี่ยน่าจะเข้าไปรีบไปทำนองว่าศึกษาค้นคว้าปัญหาเนี่ยอย่างเร่งด่วนแล้วก็ดูว่ามันกระทบไหมเรามองถึงอย่างเช่นสิทธิด้านเศรษฐกิจเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืม อื
สิทธิทางด้านเศรษฐกิจที่เขากระทบเนี่ยเราควรจะมีข้อเสนอแนะแก้ไขอย่างไรทำยังไงถึงจะส่งเสริมให้มีการ
ม ค่ะ
ท่องเที่ยวภายในประเทศกันให้มากขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือการให้หน่วยราชการต่างๆเนี่ยได้ออกมาประชุมสัมมนาอะไรกันต่างๆเนี่ยเพื่อให้ธุรกิจของเขาเนี่ยสามารถที่จะ
ค่ะ
เดินไปได้บ้างไม่งั้นมันก็จะกระทบรุนแรงมากอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะผมแค่เกริ่นไอเดียกับทางราชภัฏภูเก็ตเขาก็เห็นด้วยเห็นดีเลยว่าเอ๊ะต้องรีบไปดำเนินการเพื่อจะศึกษาในปัญหาที่ว่ามันกระทบแล้วเนี่ยเราจะหาแนวทางแก้ไขอย่างไรอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่เราตกลงร่วมกันรวมทั้งในมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยเขามีแผนการดำเนินงานในปี
อืม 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 ค่ะ
2564 อยู่แล้วในหลายๆเรื่องการเข้าไปกับชุมชน การพัฒนาท้องถิ่นต่างๆแบบนี้เขาเข้าไปอยู่แล้วเพียงแต่เราก็จะเพิ่ม
อา ค่ะ
มิติของด้านสิทธิมนุษยชนว่าให้ไปดูด้วยว่าราษฎรที่เราไปพบปะเนี่ยหรือไปพูดคุยแลกเปลี่ยนเนี่ยมันมีมิติด้านสิทธิมนุษยชนที่เป็นปัญหาอย่างไรควรมีข้อเสนอแนะอย่างไรเพื่อที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยจะได้
อืม อืม
รับมาดำเนินการในการที่จะช่วยทั้งประสานการคุ้มครองแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้มันรวดเร็วและทันการให้มากขึ้นนะครับ
อืม อืมค่ะมาฟังจากที่คุณสุวัฒน์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะอาจจะมีความ สงสัยนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะในเรื่องเศรษฐกิจอย่างในเรื่องของ การจ้างงานที่มันลดลงนะคะจำนวนวันที่ลดลง แน่นอนว่าค่าตอบแทนเขาก็อาจจะลดลงไปด้วยอย่างนี้หรือเปล่าคะแล้วจริงๆในแง่ของผลกระทบจากเศรษฐกิจที่มาจากเรื่องของสถานการณ์โควิดหรืออะไรใดๆก็ตามแต่เนี่ยค่ะ อยากให้ ช่วยขยายความนิดนึงว่ามันเข้ามากระทบกับในเรื่องของสิทธิมนุษยชนยังไงบ้างคะ
ก็มันมีหัวข้อหนึ่งนะที่เป็นสิทธิทางด้านเศรษฐกิจเป็นข้อหนึ่งเลยที่สำคัญเพราะว่า
ค่ะ อืม
เราก็เห็นว่าทุกคนเนี่ยควรจะมีสิทธิที่ทางด้านเศรษฐกิจที่สามารถจะดำรงชีวิตได้อยู่อย่าง พอเพียงและเหมาะสม
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับแต่เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันกระทบซึ่งตรงนี้เราต้องไปศึกษานะฮะ
อื
ผมก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะต้องดำเนินการอย่างนี้
ม อา
ผมอยากให้ราชภัฏภูเก็ตลองไปศึกษาไปค้นคว้าไปหาข้อเท็จจริงในเชิงลึกไปตั้งเขาเรียกว่ากลุ่มการโฟกัสกลุ่มเล็กๆคุยกันประเด็นปัญหา
อืม อืม ค่ะ
ขณะนี้มันรุนแรงแค่ไหนอย่างไรแล้วจะแก้กันยังไงหรือมีข้อเสนออย่างไรซึ่งตรงนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนจะรับข้อมูลที่ทางมหาวิทยาลัยภูเก็ตเนี่ยไปดำเนินการศึกษาต่างๆมาคิดมาประมวลขึ้นมาว่าเราจะร่วมมือกันหรือช่วยเหลือในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรครับ
อ๋อ อืม อืมค่ะเพราะว่าเรามองแค่ภาพภายนอกเราอาจจะยังไม่เข้าใจและไม่ได้ เข้าใจสถานการณ์ว่าเอ๊ะมีบางส่วนที่ไปกระทบสิทธิบางด้านของคนในพื้นที่อย่างงี้ใช่ไหมคะ อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีในเรื่องของงานวิจัยขึ้นมาซึ่งก็ไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องนี้เท่านั้นยังมีเรื่องอื่นๆอีกที่ น่าจะหยิบมาทำการวิจัยกันมากขึ้นเพื่อให้ได้ข้อมูลนะคะ
ครับ หรืออีกเรื่องหนึ่งเรื่องของธุรกิจ
ค่ะ อืม
กับสิทธิมนุษยชนเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งทางพอดีทางประเทศไทยเนี่ยถือว่าเราทำแผนธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นประเทศแรกในเอเชียเลยนะครับ
อืม ค่ะ อื ม
นะฮะซึ่งเราหมายความว่าเนี่ยแล้วภูเก็ตก็มีตัวอย่างของโรงแรมที่การบริหารจัดการโรงแรมเนี่ยที่เขาคำนึงถึงทั้งลูกจ้างพนักงานต่างๆเนี่ยให้มันสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะครับไม่มีข้อปัญหาต่างๆอันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยเราสนใจเราก็ให้ทางราชภัฏภูเก็ตเนี่ยได้ลองไปศึกษาติดตามดูซิว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ นอกจากเรื่องของสิทธิด้านต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสิทธิในการไปเรียกร้องหรืออะไรยังมีในด้านอื่นๆที่ น่าที่จะทำการศึกษาวิจัยเพื่อที่จะมาทำความเข้าใจร่วมกันด้วยนะคะเอ
ครับ
ทราบว่าตอนที่ลงไปในพื้นที่นั้นคุณสุวัฒน์ได้ มีโอกาสไป ไป ลงลึกไปในบางพื้นที่นอกเหนือจากที่ทางราชภัฏภูเก็ตไปเยี่ยมชมในพื้นที่บางแห่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับคือหลังจากนี้ผมกำลังจะ ไปที่สุราษฎร์ธานี นะฮะก็จะลงไปดูซึ่งเป็นประเด็นปัญหาที่ทางคณะกรรมการอำนวยการ
อ๋อค่ะ
ของศูนย์ศึกษาและประสานงานด้านสิทธิมนุษยชนภาคใต้เนี่ยเขาเสนอปัญหามาว่ามีปัญหาอะไรต่างๆแบบนี้ซึ่งก็จะลงไปดูนะฮะว่าปัญหาต่างๆเป็นอย่างไรจะมีแนวทางอย่างไรซึ่งผมคิดว่าในโอกาสหน้าก็อาจจะได้คุยกับคุณอ้อมต่อไปนะครับ
อื ม ค่ะนะคะก็มีโอกาสที่ว่าจะได้ไปเรื่องของที่เยี่ยมชมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะซึ่งมีเรื่อง แจ้งร้องเรียนขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะเป็นเรื่องของผลกระทบนะคะ
ครับครับ
ก็เดี๋ยวน่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกันในครั้งต่อไปสำหรับใน วันที่เราที่ได้ไปทาง ทำข้อตกลงกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะซึ่งก็มีการตกลงทำข้อตกลงทำ MOU กันมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะมีการ พูดคุยทำเรื่องของ MOU ข้อตกลงต่างๆอย่างนี้ค่ะในส่วนของราชภัฏเองเนี่ยค่ะ คุณสุวัฒน์ได้มีการพูดคุย กับทางราชภัฏกับทางท่านอธิการบดีหรืออะไรอย่างเนี้ยค่ะว่า ในส่วนหลักสูตรของเขาเองของทางราชภัฏเนี่ยมีส่วนที่ให้ความสำคัญในเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่แล้วบ้างหรือเปล่าคะ
คือส่วนใหญ่มันก็จะสอดแทรกอยู่ใน สาขาวิชาเรื่องต่างๆแต่มันยังไม่มีที่เป็นวิชาที่ชัดเจนว่าพูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อืม อ
ซึ่งตรงนี้เราก็ฝากกันบ้านให้ทาง
ืม
ผู้บริหารของราชภัฏภูเก็ตดูว่าจะสามารถที่จะปรับปรุงยังไงในขณะเดียวกันคุณอ้อมฮะณวันนี้เนี่ยทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยกำลังพิจารณาจัดทำเป็น
ค่ะ
คู่มือ สำหรับการสอนในระดับอุดมศึกษา
อ๋อ
ถ้าผมเชื่อว่าในที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินว่าคู่มือที่จะให้ครูไปสอนตั้งแต่เด็กอนุบาลเด็กประถมเนี่ยแหละผมว่าเราคุยกันในรายการเนี้ยหลายครั้งหลายหนแต่วันนี้เรากำลังทำว่าในระดับอุดมศึกษาเนี่ยต่อไปก็จะเป็นคู่มือว่าในระดับอุดมศึกษาเนี่ยจะสอนวิชาอะไรบ้างอย่างไรเนี่ยก็อีกอันหนึ่งที่เรากำลังเร่งทำอยู่และคิดว่าจะให้เรียบร้อยไปเลยเพื่อที่จะส่งให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
MOU กับเราเนี่ย 57 แห่งเนี่ยจะได้เป็นคู่มือได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะจะได้มี ทิศทางไปในทางเดียวกันนะคะในการที่จะ จัดการเรียนการสอนด้วยนะคะอืมน่าจะเป็นประโยชน์มากทีเดียวซึ่ง ในส่วนของคู่มือตรงนี้มีการคาดการณ์กันไหมคะว่าน่าจะ เสร็จออกมาสักประมาณเมื่อไหร่หรือว่าน่าจะได้เริ่มใช้ประมาณเมื่อไหร่คะ
นี่ฮะเรากำลังเร่งดำเนินการผมคิดว่าอีกคง 2-3 เดือนนี้ก็
อืม
คงแล้วเสร็จนะฮะแล้วก็จะได้เร่งในการที่จะผลิตแล้วก็
ค่ะ
สร้างความเข้าใจกับสถาบันอุดมศึกษาในทั่วประเทศต่อไปครับ
อืมค่ะนอกจากในส่วนของราชภัฏภูเก็ตแล้วใน พื้นที่ในความดูแลของคุณสุวัฒน์ที่เป็นทางภาคใต้ค่ะจากตอนนี้ไปเนี่ยจะขยับไปในของมหาวิทยาลัยที่ไหนอีกบ้างไหมคะ
ก็ในส่วนที่ผมดูแลอยู่ก็7จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ครับ
ค่ะ
อย่างที่เรียนนะครับขณะนี้เราก็จะไปที่เดี๋ยวผมวันนี้ไปสุราษฎร์ปุ๊บก็จะไปที่ราชภัฏสุราษฎร์
อ๋อ
นะฮะแล้วถ้ามีโอกาสก็จะมีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชซึ่งผมยังไม่ได้ลงแต่ก็คงจะเป็นคราวต่อไปนะครับ
อืม อืมค่ะก็เหมือนกับนักร้องเดินสายเลยทีเดียวนะคะ <chuckles>
ไม่นะครับผมคิดว่าการสร้างเครือข่ายสร้างความเข้าใจแล้วก็ร่วมมือกันเป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากจะให้ ปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยได้รับการปลูกฝังโดยเฉพาะเราเน้นที่เยาวชนนะครับนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยได้เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าถ้าเราสร้างเด็กเยาวชนนิสิตนักศึกษาในวันนี้ได้เนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยสังคมไทยเราก็จะอยู่ร่วมกันแล้วก็เคารพสิทธิมนุษยชนซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีครับ
อืม อืมค่ะ ในส่วนของ จากการพูดคุยทำข้อตกลงกันกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเนี่ยทางมหาวิทยาลัยมีข้อเสนอแนะหรือว่า อะไรล่ะคำแนะนำหรืออะไรที่ อยากให้ทางคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ย ไปให้การสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็ขณะเนี้ยคือในมหาวิทยาลัยเนี่ยโดยเฉพาะแผนงานปี 64 เนี่ย
ค่ะ
เขาเน้นเรื่องการที่จะสร้าง วิศวกรสังคม
อ
โดยให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปในชุมชนเพื่อไปศึกษาประเด็นปัญหาหาแนวทางแก้ไข
ืม
ตรงเนี้ยเขาก็อยากให้ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยได้ให้มีวิทยากรที่จะไปให้ความรู้ความเข้าใจกับนักศึกษาในมิติของสิทธิมนุษยชนมากขึ้นให้เข้าใจขึ้นเวลาเข้าไปพบกับประชาชนไปดูปัญหาต่างๆเนี่ยบางทีเขายังไม่เข้าใจนะบางคนก็คิดว่าเอ๊ะมันสิทธิอะไรยังไงเนี่ยก็ค่อยๆไปฮะให้ไปดูจากของจริงแล้วเรียนรู้ตรงนี้เราก็จะให้มีการทำงานร่วมกันมากขึ้นแล้วเราก็จะเปิดโอกาสให้มีการลงพื้นที่ร่วมกันมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ อา ค่ะ อืมค่ะนักศึกษาที่ จะได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นนักศึกษาที่ เรียนอยู่ คณะไหนหรือภาควิชาไหนคะ
อ๋อคือในส่วนของโครงการต่างๆของนักศึกษาราชภัฏเนี่ยเขาจะลงพื้นที่อยู่แล้วก็จะทุกสาขาทุกคณะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับ
อื ม ค่ะ
นะฮะก็หมายว่าเราอยากจะให้การสอดแทรกเนี่ยเข้าไปในนักศึกษาในทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับ
อืมค่ะซึ่งจริงๆกิจกรรมตรงนี้โครงการต่างๆตรงนี้คือ ทางราชภัฏเขามีอยู่แล้ว แล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
อยากจะให้ที่ยังขาดยังพร่องอยู่ก็คือในเรื่องของ สิทธิมนุษยชนนี่แหละที่ว่าอาจจะไม่ได้มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ก็เลย น่าจะเป็นประโยชน์ถ้าเกิดว่าทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะเข้าไปเติมเต็มความรู้ในด้านนี้ในพื้นที่จริงๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีโอกาสไหมคะที่ว่าถ้าเกิดว่าทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยลงพื้นที่ งานจริงๆที่ได้รับการร้องเรียนมาอย่างเช่นที่จะไปสุราษฎร์อย่างนี้ค่ะมีโอกาสไหมคะในวันข้างหน้าที่ทางน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆที่ได้เซ็น MOU กันไว้จะได้มีโอกาสไปร่วมเรียนรู้กับทางคณะกรรมการสิทธิ์ด้วยในเหตุการณ์จริงพื้นที่จริง
ดีฮะ ก็มีโอกาสแน่นอนนะไอ้ตรงเนี้ยที่เราคุยกันแล้วเราก็จะร่วมมือกันในขณะเดียวกันนักศึกษาเนี่ย เขาจะไปกับเราก็ได้หรือที่เขาไปอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็ไปเติมเต็มในเรื่ององค์ความรู้ให้เขามันก็จะทำได้ทั้งสองทางครับ
ค่ะนะคะก็จะได้เห็นจาก สถานการณ์จริงเหตุการณ์จริงจะได้เรียนรู้กันโดยใช้เหตุการณ์จริงเป็นตัวตั้งพื้นที่จริงเป็นตัวตั้งเลยนะคะ
ครับครับ
สุดท้ายค่ะนะคะมีเวลาเหลืออีกสักเล็กน้อยค่ะนะคะอยากให้คุณสุวัฒน์ฝากอะไร สักเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการประสานความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยต่างๆค่ะ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนไปครับ